สิ่งที่พระราชทานนั่นคือไปวิสุงคามสีมานั่นคือเขตนั่นคือเป็นหนังสือพระราชทานวิสุงคามสีมาแต่ว่าสันโดษนี่งานยกยอดช่อฟ้างานฉลองศาลางานฉลองโบสถ์งานพุทธาภิเษกอะไรก็ตาม ครับเพิ่นจะมี
วันนี้ก็ได้มา
บัวไป ฉะนั้นแล้วครับพี่น้องก็เป็นวิธีทำบุญนั่นเอง
ทำบุญจ้า
เอาตอนนี้ข้างด้านนี้พร้อมแล้วล่ะมันจะถ่ายรูปถ่ายเราเด้อตอนเวลายกขาเตรียมกันมาถ่ายเตรียมกัน
มาหย่อนผ้านะคะ
เอาพี่น้อง
มาหย่อนผ้าทำบุญขอดศีลค่ะ
เอาพี่น้องข้างด้านนี้พร้อมแล้วยกขาคือ ในงามโปมือ ตั้งจิตอธิษฐานส่วนตัวก่อนเด้
มาหย่อนผ้า ไตรนะคะ
อ อาทางด้านนี้คือการพร้อมไปเนาะ
ขอดศีลค่ะ
เอาพร้อมแล้วพี่น้องยกขาคือ
ครับ
พี่น้องเขาไม่แจกแม่นมานี่
ครับผม
พอดีก็แล้วเนาะ นะครับเพิ่นไม่แจกขอบคุณขอบคุณไม่แจกเอาพี่น้องยกขาคือขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ ยกขาคือ ในงามโก้มือ ตั้งจิตอธิษฐานส่วนตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมท่าเว่า ท่ากล่าวคำอธิษฐานครับ พี่น้องว่าตาม สาธุ ผ้าไตรจีวร พร้อมดอกไม้ธูปเทียนทอง
คนมาทำบุญค่ะเยอะมากเลยค่ะหย่อนผ้านะคะ
โพเงินโพทอง ของข้าพเจ้านี้
หย่อนผ้าจีวร
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขออธิษฐานบูชา แด่พระพุทธ บูชาแด่พระธรรม น้อมนำถวายแด่พระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้ขาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้พบศาสนา พระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาเสร็จแล้วพี่น้องลุกขึ้น เอารองเท้าพี่น้องถอดไปของนี่ก็ได้เด้อแถวๆผมโอ้นี่นะก็ได้ก็ไปยังแต่ว่ากันไปถอดของเดียวกันเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกไปการสัญจรไม่มาว่าสะดวกเดี๋ยวอารมณ์เกิดกัน พี่น้องถอดแถวนี้ก็ได้ทั้งด้านนอกถอดได้เลย การเข้าไปถอดจุ่มๆกันไปแล้วเดี๋ยวมันหลายคนเกินไปที่มันสิหลงของเจ้าของครับพี่น้องอย่าเอาไปของผู้อื่นเด้อของเจ้าของอ่ะเอาครับพี่น้องช่วงนี้อธิษฐานแล้วลุกคือปฏิบัติได้ครับ ชุดหนามานั่งลง คุณแม่จะเริ่มแลกเงินแน่เด้อแลกของนี้ก็ได้ของนี้ก็มีเงินเหรียญให้แลกครับแลกไปยังแลกไปทำบุญใส่ไงของไงให้เงินให้คำ ให้ละบาทใส่ละบาทของละบาทก็ได้สำหรับผู้ว่ามีเงินน้อยครับพี่น้องสิ่งใดมันของมันค่าสิ่งใดมันค่าอกค่าใจ สิ่งที่มันบ่ดับบ่ดีชีวิตบ่เคยมีความสุขทุกข์เกิดในใจภายในก็บ่ค่อยสงบ ท้อแท้สิ้นหวังบ่มีความหวังในชีวิตนอนสะดุ้งกับภาวะการงานบ่ค่อยก้าวหน้า ดวงชะตาตกต่ำนั่งก็ฮ้อนนอนก็ฮ้อนนอนก็บ่ค่อยมีความสุขบ่สุขกายสบายใจ ความสุขถดถอยหลับลอยบ่เคยมีน้ำเพิ่นจ้าเถื่อจังสิวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็ดี ครับพี่น้องเป็นแต่ได้ก็บ่ได้น้ำเพิ่นจะเริ่มทำบุญของมันสิบ่ได้ของได้ค่าอธิษฐานเอา นอกจากนั้นพี่น้องผู้ใดอยากมีเขาอยากมีเขาอยากทางอยากมีบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากอุดมสมบูรณ์ตัวคันเฮามีเขาแล้วอ่าท่านหยิบเขาไว้นำเด้อเท่าใดก็ได้ครับบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ครับอ่านอกจากนั้นก็ทำบุญใส่ไง ผู้ใดอยากมีโชคมีชัยปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้วครับพี่น้องในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ขออวยชัยให้ทุกท่านจงสุขีปีใหม่มาผ่อนผัดสวัสดีขอให้ทุกท่านจงสุขีทุกเวลาขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเบิดสุข วาโนในใจวังคิดอยากจะยังให้เจ้าได้สิ่งนั้นสมดังดังมาโนเด้อพี่น้อง เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่น้องกำลังมา รถพี่น้องจอดไปด้านนอกคนละ แล้วก็พากันยางเข้ามาเลยประตูบุญเปิดอยู่ตลอดเวลา ประตูบุญทั้งวัดครับพี่น้องมันเปิดอยู่ตลอดเวลาเด้อ ครับพี่น้องมาหอดมาถึงกันแล้วบางคนก็ไปพักผ่อนหย่อนใจตามร่มไม้ใช่สักวัน พักผ่อนหย่อนใจตามร่มไม้ใช่ข้าใจเย็นๆกันสักวันก็ได้บางคนก็ไปกินข้าวกินปลาทั้งด้านโรงครัวโรงท่านกันสักวันโรงท่านมื้อนี้ก็มีหลายโรงท่านมาบริการพี่น้องเออคันมีข้อมูลก็เขียนมาผู้ขาสิว่าให้ สิว่าให้หมายถึงว่าประกาศประชาสัมพันธ์ให้ครับพี่น้องข้อมูลใดๆก็เขียนมามาบอกนะครับจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่มาใหม่เด้อเชิญเลยครับเชิญเลยครับผู้ใดมีผ่านไต ได้ผ่านไตแล้วเขียนซื้อใส่แผ่นทองเรียบร้อยมานั่งมานั่ง กันช่วงหนาวๆกับมานั่งด้านหน้า กันช่วงหนาวๆกันพวกช่วงคนห้อนกับมานั่งด้านหลังมันบอกมันห่มพี่น้องเขามาเลยทั้งด้านในนี่มันเฮ็ดไว้เตรียมไว้พี่น้องนั่งเบิดนั่นละ เตรียมไว้ดีปัญญาครับพี่น้องกว้างปัญญาสถานที่ทำบุญเฮาบ่ได้แคบคือบางวัดเนี่ยบางวัดโอ้ยแง่กันปัญญาที่ก็แห่ง คุณพ่อรักษาคุณความดีคุณงามความดีเอาไว้ได้นะ
เดินมาชมค่ะ
ครับมีแต่ความสุขความเจริญครับอายุอายุมั่นขวัญยืน
เดินมาชม
เป็นลงโทษลงใจของลูกของหลานขออนุโมทนาบุญพ่อสนับใจคุณพ่อ
โรงทานนะคะเป็นโรงทานนะคะ
อินทนบุญมากอันนี้ก็ท่านสมุนสุดยอดเลยบุญมาก
โรงทานค่ะ
บุญมากครับพ่อก็ดีจังหวัดวันนี้จะพ่อเนี่ย
นี่ก็ห้านวงดนตรีนะคะห้านหมอลำค่ะ
ขอมอบโฉนดไปนี่ให้ย่ายแดงแดงจันโท ร่วมอนุโมทนาสาธุทำบุญยี่สิบบาทยี่สิบตารางว่าขอให้มีความสุขได้แน่เด้อ
ห้านหมอลำนะคะ
ความเจ็บใจได้ความไข้ใจนี่อายุสูงกินเย็นจะมีเวทแนวใดโอเวทยามากไก่จะมีความเจ็บไข้วันไอปวดกระหม่อมให้เราเด้
ค่ะเมื่อแรงนี่เวทีนี่หมอลำวงไหน
อให้ไปตุ่มในตองอย่างลูกหลานใจหน่อยให้เขาได้วันใหญ่สูง
วงไหนเดือนเพ็ญบ่ คืนนี้อ่าวงหมอลำเดือนเพ็ญค่ะ
ตอนนี้พี่น้องพร้อมแล้วไป อันนี้ที่พ่อแล้วล่ะแต่ว่าหาพี่น้องสักคนเนาะเดี๋ยวที่หาคน
เดือนเพ็ญอำนวยพรด้วยจ้า
หาหมูสักคน จะไปตัวคนเดียว เมื่อเรามาไปคนหนึ่งหัวหาย สองคนเพื่อนสามเส้น
ลงทานค่ะ
สามคนจำขึ้นมาได้เพิ่นว่าไปหลายคนได้ยังดีไปตะวันท่านว่าเอาพี่น้องไปนั่ง
เพื่อนๆมาเที่ยวทำบุญค่ะ บุญขอดสิมนะคะที่บ้านเทวีค่ะ
กันผู้ใดส่งสีหนาวนั่งด้านหน้าเด้อ กันผู้ใดส่งร้อนๆก็ไปนั่งถึงครับแต่มันโฮมๆคุณด้านใน
บ้านเทวีนะคะ
อ่าแต่มันร้อนก็ไปนั่งอยู่นั่นแม่เด้อ
ตำบลบ้านเดือค่ะ
เออ
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายจ้า
ครับพี่น้องนั่งคนละโฮมๆคนละ อ่านั่งเรานั่งพี่น้องนั่งเราพี่น้องก็เตรียมตัว หมายความว่าผู้ใดที่คำอธิษฐาน
สวยๆค่ะ
เป็นของตัวของตัวเองก็แล้วอธิษฐานก่อน ผู้ใดบ่ทันเสียบเงินก็ให้เสียบซะก่อนผู้ใดบ่ทันแลกเงินก็ให้แลกซะก่อนเด้อแม่เด้อแลกใสแลกนี่ ตัวนี้ก็แลกได้เพราะว่าเพิ่นมีเฮ็ดเป็นกระสอบกระสอบไว้กระสอบละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเพิ่นเฮ็ดไว้ผู้ใดอยากแลกเอามาตัวแล้ว
สร้างโบสถ์นะคะ สร้างโบสถ์ใหม่ค่ะ ฉลองนะคะ ฉลองนะคะ บุญขอดสิมค่ะ
เชิญเลยครับพี่น้องพี่ชนนไม้โคศกเด้อ กันอยากเสียงดังฟังมวลนี่ ต้องให้โคศกอ่านกันบ่อยากมีเสียงดังก็บ่ต้องเอามา ง่ายปัญญาครับพี่น้องเพราะว่าโคศกเสียงดังเพราะยังว่าเครื่องเสียงคนดี นะครับก็ขออนุโมทนาบุญมอบโฉนดไปนี่ให้นายสมบูรณ์ เลวันหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางว่างขออนุโมทนาสาธุครับมอบโฉนดไปนี่ให้
สวยค่ะ
กับพี่น้องมอบโฉนดไปนี่ให้ครับขอให้อยู่ดีมีแต่ความสุข